เรื่องของมะเร็งเนี่ยทำไมพักหลังๆ เราถึงรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราเข้ามาทุกที่เลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แบบเจาะลึกกันเลย ตั้งแต่สถิติที่อาจจะทำให้หลายคนตกใจไปจนถึงหลักการวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็แนวทางการดูแลแบบใหม่ๆ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความเข้าใจครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของสถานการณ์ในปัจจุบันกันก่อนเลย แล้วจะเห็นภาพชัดขึ้นครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่ต้องรีบใส่ใจกันมากกว่าที่เคยคิดไว้เยอะเลย สอง เท่า ตัวเลขนี้อาจจะดูน่าตกใจนะครับ แต่มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ ที่เกิดขึ้นกับมะเร็งชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เรากำลังเผชิญกันอยู่จริง ๆ ครับ ใช่แล้วครับ โอกาสที่คนอายุยังไม่ถึง ห้าสิบ จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ย มันเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเลย แล้วที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือมันไม่ใช่แค่โรคเดียวนะครับ ข้อมูลตอนนี้ชี้ว่าค่าเฉลี่ยอายุของคนที่เป็นมะเร็งเต้านม หรือมะเร็งปอด ก็กำลังน้อยลงเรื่อยๆเหมือนกัน เรื่องการป้องกันเลยกลายเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนจริง ๆ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม แล้วอะไรล่ะที่ทำให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ จริง ๆคำตอบส่วนใหญ่มันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดอีกนะครับ มันคือพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานี่แหละครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาสรุปมาให้เห็นภาพง่ายๆเลยครับว่ามี หก ปัจจัยเสี่ยงหลักๆ ที่มาจากไลฟ์สไตล์ของเราเองเลย ซึ่งหลายข้อเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันแบบไม่ทันได้คิดอะไรเลยก็ได้นะ ตั้งแต่เรื่องการกิน การดื่ม ไปจนถึงการที่เราขยับตัวน้อยลง สไลด์นี้ยิ่งทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับว่า มะเร็งที่คนไทยเป็นกันบ่อยๆในแต่ละเพศเนี่ยมันเชื่อมโยงกับพฤติกรรมอะไรบ้าง อย่างของผู้ชายมะเร็งปอดเนี่ยนอกจากบุหรี่แล้วพวกมลภาวะอย่างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เป็นตัวการสำคัญเหมือนกัน หรือมะเร็งตับ นอกจากเหล้าแล้วก็อาจจะมาจากสารพิษที่เรียกว่าอะฟลาท็อกซินที่มันชอบปนเปื้อนมากับพวกถั่วลิสงพริกแห้งที่เก็บไม่ดีได้ด้วยเหมือนกันครับ พอพูดถึงเรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ยมันก็หนีไม่พ้นเรื่องอาหารการกินแน่นอน แล้วคำถามที่คนถามกันเยอะมากๆเลยก็คือ แล้วอาหารที่เรากินเนี่ยมันช่วยสู้กับมะเร็งได้จริง ๆ เหรอ มาครับ เรามาดูคำตอบจากมุมมองวิทยาศาสตร์กัน เราน่าจะเคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาบ้างใช่ไหมครับ ว่ากินอันนั้นสิต้านมะเร็ง หรืออดอาหารแล้วเซลล์มะเร็งจะฝ่อ วันนี้เราจะมาแยกกันให้ชัดๆเลยครับว่า อะไรคือสิ่งที่เขาพูดต่อๆกันมา แล้วอะไรคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้จริง จุดที่น่าสนใจมากๆ มันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือพอร่างกายเราอดอาหารใช่ไหมครับ เซลล์ดีๆของเราเนี่ยมันฉลาดมาก มันจะรู้ตัวแล้วก็เข้าสู่โหมดป้องกันตัวเองทันที เหมือนหมีจำศีลเลย คือลดการใช้พลังงานเก็บแรงไว้ แต่เซลล์มะเร็งเนี่ยสิครับ มันทำแบบนั้นไม่เป็น มันยังดื้อ ยังพยายามจะโตต่อไปเรื่อยๆ และไอ้ความดื้อของมันนี่แหละครับ ที่กลายเป็นจุดอ่อนของมันเอง นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า differential stress resistance หรือ ดี เอส อาร์ ครับ ถ้าแปลแบบบ้านๆเลยก็คือ ความอึดต่อความเครียดที่ไม่เท่ากันนั่นเอง มันเป็นหลักการสำคัญเลยนะที่ทำให้นักวิจัยมองเห็นช่องทาง ที่จะใช้สภาวะบางอย่างอย่างการอดอาหารเนี่ยมาจัดการกับเซลล์มะเร็งได้แบบตรงเป้ามากขึ้น โดยที่เซลล์ดีๆของเราเสียหายน้อยลง เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ มันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อเรามาดูที่คุณสมบัติอีกอย่างของเซลล์มะเร็งที่เรียกว่า Warburg Effect พูดง่ายๆก็คือเซลล์มะเร็งมันตะกละน้ำตาลมากครับ มันต้องการกลูโคสเยอะมากๆ เพื่อเอาไปปั่นเป็นพลังงานให้มันแบ่งตัวเร็วๆ นึกภาพเหมือนเครื่องยนต์ที่ซดน้ำมันสุดๆ แต่กลับวิ่งได้นิดเดียว ประมาณนั้นเลย สไลด์นี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับว่าการอดอาหารมันทำงานยังไง ต้องย้ำนะครับว่ามันไม่ใช่การรักษาให้มะเร็งหายขาด แต่มันเป็นเหมือนกลยุทธ์เสริมทัพที่ฉลาดมาก ที่จะไปทำให้เซลล์มะเร็งมันอ่อนแอลงก่อน แล้วก็อาจจะช่วยให้การรักษาหลักอย่างคีโมเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันก็เหมือนไปสร้างเกราะป้องกันให้กับเซลล์ดีๆของเราด้วย แต่ในชีวิตจริง การจะให้อดอาหารไปเลยนานๆ มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนใช่ไหมครับ นี่เลยเป็นที่มาของแนวคิดที่เรียกว่า fasting mimicking diet หรือ เอฟ เอ็ม ดี ครับ มันคือโปรแกรมการกินที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะ เพื่อหลอกร่างกายว่ากำลังอดอาหารอยู่ แต่จริง ๆ แล้วเรายังได้รับสารอาหารที่จำเป็นครบถ้วนทำให้เป็นทางเลือกที่ทำได้จริงและปลอดภัยกว่ามากครับ และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องย้ำกันตรงนี้เลยนะครับว่าไม่มีอาหารวิเศษที่ไหนในโลกที่จะทำให้มะเร็งหายไปได้ด้วยตัวมันเอง ทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะต้องทำควบคู่ไปกับการรักษาตามมาตรฐานทางการแพทย์เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีว่าก่อนจะปรับเปลี่ยนอะไรต้องปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ก่อนเสมอครับ เอาละครับ เราคุยเรื่องวิทยาศาสตร์ในระดับเซลล์กันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกมิติที่สำคัญไม่แพ้กันเลย เพราะการสู้กับมะเร็งมันไม่ได้มีแค่ในห้องแลบ แต่มันคือเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและคนรอบข้าง ในโลกความเป็นจริงครับ คำพูดนี้ทรงพลังมากเลยนะครับ มันเตือนให้เราเห็นว่าการรักษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การดูตัวเลขบนผลตรวจ แต่มันคือการดูแลคนทั้งคน ทั้งร่างกายและจิตใจ ความแข็งแรงจริง ๆ มันไม่ได้วัดกันที่อายุเลยครับ นี่คือหัวใจของการดูแลแบบองค์รวมเลยครับ คือเราไม่ได้โฟกัสแค่ที่ตัวโรค แต่เราเน้นไปที่การรักษาคุณภาพชีวิตให้ดีที่สุดควบคู่กันไปด้วย ตั้งแต่โภชนาการดีๆ เพื่อให้ร่างกายมีแรงสู้ การขยับร่างกายเท่าที่ทำได้เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อฝ่อ ไปจนถึงการดูแลสภาพจิตใจ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้ป่วยนะครับ คนดูแลเองก็สำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะถ้าคนดูแลหมดแรง ทุกอย่างก็จะยากขึ้นไปอีกครับ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ถ้าจะให้สรุปเป็นประเด็นสำคัญที่เราควรจะเก็บกลับไปใช้ได้จริง ๆ มันคืออะไรบ้าง เรามาทวนกันอีกสักรอบนะครับ การเดินทางกับโรคนี้อาจจะดูน่ากลัวนะครับ แต่เราสามารถผ่านมันไปได้ด้วยพลังจากสี่เสาหลักนี้เลย หนึ่ง คือความรู้ที่จะมาแทนที่ความกลัว สอง คือการป้องกัน ซึ่งเป็นเกราะที่ดีที่สุดของเรา สาม คือวิทยาศาสตร์ที่ให้เครื่องมือใหม่ๆ มาช่วยเรา และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ การดูแลด้วยหัวใจและความเข้าใจครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกับตัวเองดูนะครับ ว่าในชีวิตเราเนี่ยเราลงทุนกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว แต่เราได้หันกลับมาลงทุนกับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือสุขภาพของเราเอง มากพอแล้วหรือยัง ขอบคุณที่ติดตามกันวันนี้นะครับ